อย
นะครับผมอเล็กจิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนกว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
จิตรเมืองนนท์ครับ
กาที่เดิมเลย
ครับ
มีใครไปช่วยเป็นผู้บังซ้อมไฟต์นี้
ก็มีแสงมณีหลวงสมพงษ์ซุปเปอร์เล็กก็
กับเพื่อนพี่ๆเพื่อนตัวใหญ่ในค่ายช่วยเนาะ
ครับ
ตอนนี้อเล็กอายุ
ยี่สิบสามปีครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็มันเจ็ดสิบสี่โลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เดินจับตีครับ
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรภูไทยเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย แต่วันนี้ต่างศึกต่างสายด้วยเนาะ
ครับ ครับ
แล้วได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ดูเขาตลอดครับผม
อ่าเขามวยสไตล์
ก็ฝีมือเดินได้ครับ
วันนี้มาเจอเพชรภูไทย
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องดูบนเวทีครับ
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราเนาะไปแก้ไขวุฒิก็บนเวทีเลย
ใช่ ครับ
ล่าสุดอเล็กต่อยไว้ที่
ที่ภาคใต้ครับสุราษฎร์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อย
เวทเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สามวันนี้ต่อยร้อยสี่สองเนาะ
ครับ
เมื่อเช้าสอบน้ำหนักยัง
พอดีแล้ว
ออกมาพอดีมาสบายเลย
ครับ
ร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ช่องเจ็ดสีนี่ครั้งแรกเลยเคยมีความคิดไหมที่อยากจะมาที่นี่
ครับ ก็ตั้งแต่มาไทยแรกๆก็อยากชกช่องเจ็ดครับ
อ๋อ แล้ววันนี้มาแล้ว
ครับ
ถามจริงตื่นเต้นไหม
ก็นิดหน่อยครับ
อ่าแต่วันนี้ต้องทำเต็มที่นะ
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชัยนะกับค่ายได้ไหม
ต้องเอาได้ครับ
มั่นใจเลยนะ
ครับผม
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโล
ก็ประมาณเจ็ดแปดโลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้เล็ก
ก็
หลัก
เจ็ดสิบกว่าไฟต์ได้ครับ
คนประเทศ
อิตาลีครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้ขอให้เล็กโชคดีอ่ะขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ